เสียงลมพัดลอดผ่านต้นไม้เก่าแก่ของสุสานโบราณ หลุมศพเก่าที่เรียงรายไม่สิ้นสุด ร่างของตินขยับไหว เขาค่อยๆลืมตาขึ้น ก่อนยันตัวลุกขึ้นอย่างงุนงง ที่นี่คือสุสาน ตินเดินช้าๆ ฝ่าหมอกหนา หวังหาทางกลับบ้าน แต่ทุกก้าวเหมือนนำเขาลึกเข้าไปในความว่างเปล่า ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี ดวงดาวส่องแสง ทันใดนั้น ตินหยุดเดิน สายตาเงยขึ้นสู่ท้องฟ้า แสงบางอย่างพุ่งขึ้นจากพื้นสุสาน ร่างปีศาจหลากรูปร่าง คดเคี้ยว บิดเบี้ยว ลอยขึ้นท่ามกลางหมอก บางตัวขนาดใหญ่ บางตัวมีเขา แต่ดวงตาสีแดงลุกโชน เสียงคร่ำครวญดังระงม ราวกับวิญญาณนับร้อย ตื่นจากการหลับใหล ตินเดินเร็วผ่านเส้นทางตรงไปสุสาน เพื่อจะหาทางกลับบ้าน แต่ก็เห็นร่างหนึ่งปรากฏตรงถนนข้างหน้า เปรต ร่างสูงชะลูด แขนยาว เล็บแหลม มันค่อยๆก้าวช้าๆ แต่ดวงตากลมโตสีแดง
ความเย็นเฉียบวิ่งผ่านสันหลัง ตินก้าวถอย แล้วร่างเขาก็พุ่งออกวิ่งสุดแรง ฝ่าหมอก ฝ่าความมืด เสียงฝีเท้าเปรตยาวๆ ตามมาไม่ขาด จนภาพทุกอย่างถูกกลืนเข้าสู่ความมืดสนิท กลางสุสานเงียบสงัด ร่างของเปรตสูงใหญ่ก้าวออกมาจากเงาหลุมศพ ดวงตาสีแดงกลับแสดงความเศร้า มันเอามือพยายามจะปิดหู ปิดตาตัวเอง ราวกับกำลังทรมานจากเสียงกรีดร้องของวิญญาณนับร้อยนับพันที่ปลุกขึ้นมา เสียงคร่ำครวญไม่ใช่ของมัน แต่คือเสียงที่มันต้องแบกไว้ชั่วนิรันดร์ ราวกับขอความช่วยเหลือ ไม่ใช่เพื่อทำร้าย
ภายใต้เงาไม้ นิดเดินฝ่าป่าลึกตามเสียงเรียกในหัว ใบไม้ไหวกับสายลม ราวกับนำทาง ก้าวเท้าไปเรื่อยๆ จนถึงลานเล็กๆ ที่หมอกหนาทึบปกคลุม เธอหยุดนิ่ง ตรงหน้าคือรูปสลักหินโบราณ ซ่อนอยู่กลางรากไม้ใหญ่ ดวงตาหินเหมือนจ้องมองกลับมา บรรยากาศเต็มไปด้วยความขลังปริศนา ราวกับรูปสลักนั้น มีชีวิตรอการปลุกตื่น
กลางป่าช้าอันมืดมิด เสียงระฆัง ดังเบาๆลอยมากับสายลม เงาร่างหนึ่งในจีวรเก่าๆ เดินออกมาจากหมอก ถือไม้เท้าเก่าแก่ แฝงพลังศักดิ์สิทธิ์ ดวงตาท่านเปล่งแสงสงบแต่หนักแน่น ราวกับแหวกทะลุความมืด เสียงสวดคาถาเบาๆ ดังก้องไปทั่วสุสาน